สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเคาะบอดี้รถตัวนี้ออกมานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ เป็นบอดี้รถยนต์นะครับ ตรงนี้มันบุบเข้าไป ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องรื้อไอ้พรมปูข้างในเนี่ยรื้อออกมาเลย มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นเหล็กเลย เราก็ต้องเคาะตรงนี้ย้อนออกไปนะครับ ด้วยชุดค้อนตัวนี้นะครับ เป็นชุดค้อนสำหรับนะครับ car body repair kit เลยนะครับสำหรับเคาะรถยนต์เลยนะครับ ตัวนี้ของใหม่ผมซื้อมาใหม่ๆเลย คืออยากได้นานแล้ว ตอนแรกผมจะไปซื้อแค่ค้อนไอ้ค้อนตัวเนี้ยตัวเดียวอะค้อนประมาณเนี้ยครับ ทีเนี้ยแค่ตัวเดียวเนี่ย ตัวละรู้สึกเกือบพันอะแม่งโคตรแพง <laughs> ผมอ่ะไหนๆแม่งแพงขนาดผมไม่รู้ราคา ผมนึกว่าแค่ไม่กี่ร้อยบาทนึกว่าอันละ100กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ย พอแค่อันเดียวเนี่ยล่อแม่งอันละเกือบพันนะผมก็เลยอ่ะซื้อยกชุดแม่งเลยครับมันก็จะมีพวกเหล็กพวกเนี้ย ยังอยู่ในยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนี่ยเหล็กสำหรับลองเคาะนะครับ งานเคาะปะผุโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย อุปกรณ์มันเยอะแยะไปหมดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ไงนะ <laughs> ซื้อเพราะชอบเครื่องมือนะครับ อันนี้ค้อนนะครับ งานก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นค้อนอีกตัวหนึ่งปลายมันไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ปลายคล้ายๆสกัดแบน ส่วนตัวนี้เป็นปลายแหลมนะเป็นปลายแหลมอ่ะเดี๋ยวมาลองเคาะดูเลยนะครับใช้ค้อนตัวนี้นะครับ ผมใช้ปลายแบน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ เดี๋ยวแกะมาทุกอันเลยให้ดูนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันนี้ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามนะครับ บางที่บางอู่เขาก็จะใช้ตัวนี้เลยเหล็กรางรถไฟมาตัดแล้วก็เจีย นะครับ ผมว่าน่าจะมีผ้าหรือว่ามีหนังรองหน่อยก็ดีนะ ไม่เป็นไร ลองดูนะครับ เป็นไงครับ <laughs> รอยบุ๋มมันจะหายไปนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็เหลือ น่าจะเป็นการขัดแล้วก็โป๊นะครับ แล้วก็ทำสี นะครับ ก็ประมาณนี้ รอยบุบรอยเงาบุบก็จะหายไปนะครับ ผมก็จะเคาะไปเรื่อยนะ อันนี้ก็ทำให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะครับทำครั้งแรกเหมือนกันครับ พี่ๆ ที่อู่ที่ <laughs> ร้านเคาะมาดูอย่าเพิ่งด่าผมนะครับ ผมทำเพราะว่าผมชอบนะครับ ก็ต้องฝึกฝนนะพวกนี้ใช้ประสบการณ์นะครับ ช่างที่ทำมา5ปี10ปี20ปีครับ ทักษะก็จะสะสมอยู่ในตัวผู้ที่ปฏิบัตินะครับ แต่ถ้าไม่เริ่มเลยไม่ฝึกทำ ก็ได้แต่นั่งดูแล้วก็ได้แต่เสียตังค์ไปนะครับ <laughs> ส่วนผมนะผมชอบเครื่องมือนะเพราะฉะนั้นแล้ว ชุดเคาะพวกนี้ซื้อมาก็ถือว่า หายอยากนะครับ จะได้รู้สักทีนะครับว่า เครื่องมือมัน มีอะไรบ้างใช้งานยังไง แล้วก็ได้ลองหยิบจับจริงๆนะครับ นานๆได้ใช้ทีนึงก็ถือว่าคุ้มนะมัน นึกออกไหมคนที่ชอบเครื่องมือช่างอ่ะ พอได้มีไว้ถึงจะไม่ได้ใช้ก็ตามมันแบบ มันสบายใจ <laughs> ขอให้ได้มีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องแบบค้างคา ก็โอเคนะครับ ค้อน 3ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเหล็กรอง 1 2แล้วก็ 3 4นะครับ นี่ตัวเนี้ย ชุดนี้ ผมซื้อมา เท่าไหร่อ่ะ หลายพันอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดใครที่แบบใจไม่รักก็แนะนำว่า ไปจ้างเขานะครับ จ้างช่างแล้วก็ <laughs> นะแต่ถ้าใจรักก็ลองหามาดูนะครับ มาเก็บไว้สักชุดหนึ่ง งานก็โอเคนะครับ ใช้ได้ ก็คลิปนี้ก็ใส่เครดิตไว้เหมือนเดิมนะครับ อัดเองโพสเองเดี๋ยวมาดูแผลอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะประมาณเนี้ย เพิ่งทำมาแท้ๆเลยนะครับ โดนชนอีกแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวขัดโป๊ะ ทำสี จบนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ